สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เรื่องของการล่องหนหายตัว เป็นเรื่องที่เราคงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ว่าคนโบราณที่มีวิชาเก่งกล้าบางท่าน มีวิชาล่องหนหายตัวได้ ในสมัยก่อนความเชื่อเรื่องคาถาอาคมมีความเข้มขลังมาก ปัจจุบันข้อมูลคาถาเหล่านี้เริ่มเลือนหายไปจากสังคมไทย คงเหลือไว้ให้เห็นแค่ในหนังในละครเท่านั้น คาถากำบังกาย เร้นกาย มีอยู่ด้วยกันหลายบทแล้วก็หลายสำนักค่ะ แอดมินรวบรวมมาได้เจ็ดคาถานะคะ ความหมายการใช้คาถากำบังกายหรือว่ากำบังตัว ในที่นี้ก็คือใช้กันภัยเมื่อมาถึงตัว หายตัวได้ชั่วอึดใจหนึ่งเมื่อมีภัยค่ะ ใช้เมื่อเห็นว่าจวนตัวจะหนีไม่พ้น จะหายตัวได้ชั่วระยะอึดใจเท่านั้น ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรา หรืออาจจะทำให้ศัตรูเห็นเราเป็นคนอื่น คาถาเหล่านี้ต้องใช้ในทางที่ถูกจึงจะได้ผล ทุกพระคาถาที่นำมาเผยแพร่นี้ให้สวดท่องนะโมสามจบก่อนนะคะ เริ่มจากคาถาแรกเลยนะคะ ชื่อว่าพระคาถาณซ่อนหัวกำบังตัว ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ นะห้ามโมปิด พุทธมิตรปิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ นะจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า สอง เป็นคาถาประจำตัวหลวงพ่อเสือดำค่ะ พุทธังบังจักขุ มะอะอุ ไม่เห็นอิตัวกู ธัมมังบังจักขุ มะอะอุ ไม่เห็นอิตัวกู สังฆังบังจักขุ มะอะอุ ไม่เห็นอิตัวกู คะเตสิ อหังปิตตังชนามิ โจราโจวา โจวา ปรายันติ สาม คือคาถาเสกใบไม้หายตัวของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท นะกุดโท โมกุทะ นะกุดโท โมกุทะ กังตัง โปปุปะ ตะโป ปุนะปะทิ เสกใบไม้ปิดหน้าผาก หรือทัดหู คนก็จะมองไม่เห็นเราค่ะ สี่ คาถากำบังกาย เป็นอีกคาถาบทหนึ่งของหลวงพ่อกวยเช่นกันค่ะ พุทโธภควา อิรัตนัง สิโสกัง บังภควา อรหังติดตาม อรหังติดตาม สัมมาบังไว้ พุทโธเป็นกกปกเกล้า แห่งข้าพเจ้าอันได้น้อมนมัสการ อิติปิโสภควา ติดตั้งบังตนกู โสหับ คาถานี้นอกจากใช้พรางตัวแล้ว ยังใช้เสกกิ่งไม้แขวนซุ้มประตูบ้าน กันขโมยเข้าบ้านได้นะคะ ใช้พรางตาได้ค่ะ หากเสกกิ่งไม้แขวนซุ้มประตูบ้านเวลามีคนตาย วิญญาณผู้ตายจะหาบ้านไม่เจอ เข้าบ้านไม่ได้ ป้องกันวิญญาณรบกวนได้ค่ะ ห้า เป็นคาถาบังตาที่ขุนพันธ์ใช้ ซึ่งต้นตำรับคาถาคือขุนแผน นัตติอะนะ เอตังสันตัง อัตถิเตยะมะอุมัตตัง ถาตังอิธัมมังอุจงไม่เห็นกู หก คาถาหายตัวหรือว่ากำบังกาย พุทธังบังโสด ธัมมังบังโสด สังฆังบังโสด พุทธังบังจักขุ ธัมมังบังจักขุ สังฆังบังจักขุ นะอิสวาสุ สุสวาอิ อิกะวิติ ติวิอิกะ อรหังสุขโต ภควา นะโมพุทธายะ นะมิเห็นอิ เจ็ด คาถากำบังกายอีกบทหนึ่งคือ ปฐมังพินทุกังชาตัง ตรีนิกตวา นะนะการัง ปัญจสัมภวัง นะรานะระ หิตังเทวัง นะระเทเวหิ ปูชิตัง นะรานัง กาเมปิเกหิ นะมามิสุขตังชินัง สวดท่องคาถานี้ก่อนออกจากบ้านนะคะ คาถาจะช่วยให้เราหลบหลีกจากศัตรูได้ การจะใช้คาถาให้เห็นผลได้ต้องเชื่อมั่นในคาถา มีสมาธิจิตที่แรงกล้า รักษาศีลห้าให้ได้ด้วย และไม่ควรใช้คาถาเล่นๆนะคะ ให้ใช้เมื่อมีภัยถึงตัวเท่านั้น ชอบบทไหนก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ